อานิสงส์ของการตักบาตร ทำให้สุขทั้งกายใจ อายุวรรณะสุขะพละ มีสุขภาพแข็งแรง อายุยืนยาว โรคภัยน้อย มีทรัพย์สมบัติมาก เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ถึงพร้อมด้วยรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ ทิพยสมบัติ และนิพพานสมบัติ
ที่บ้านนะครับไม่ใช่เราใส่บาตรนะครับขออนุญาตนำเรียนให้กับพี่น้องบรรดาสาธุชนได้รับทราบตามนี้ด้วย
ซึ่งจุดประสงค์ในการทำบุญตักบาตร เป็นการลดความแก่ตัว เป็นการสืบต่ออายุพระศาสนา
นะครับข้าวที่เรา
เป็นการเพิ่มความสุขและสิริมงคลแก่ตัวเอง
กวนแล้วข้าวที่รำในสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับเมื่อคืนนี้
เป็นการอุทิศส่วนบุญ แก่ผู้ล่วงลับไปแล้ว
ดังนั้นก็ขอนำเรียนให้กับพี่น้องบรรดาสาธุชน ให้ได้รับทราบนะครับ ครับขอเชิญคณะกรรมการนะครับเดี๋ยวจะมีของใส่บาตรเพราะว่าเตรียมหม้อนะครับที่ สะส่องมายังโลกมนุษย์ของเราวันนี้ โดยเฉพาะที่เราทำบุญวันนี้ ขณะนี้นั้นนะครับ เราลูกเทวดาทั้งหลายก็คงจะ รับรู้เห็นว่าขณะนี้วัดเกษตรสมบูรณ์ของเรานั้นได้ทำบุญตักบาตรในงานจุลกฐินของ ครับวันนี้เราจะทำยังไงก็นะครับก็ คิดว่าเราได้บุญได้กุศลนะครับ ครับได้แล้ว ครับก็คงจะเป็นช่วงแรกนะครับที่ทางกรุงเทพนะครับสำหรับของที่ใส่บาตรนะครับนอกจากนั้นเราก็จะเป็นข้าวเหนียว ได้บรรจงใส่บาตรนะครับเราจิตใจเราจะได้ผ่องใสการทำบุญตักบาตร ในครั้งนี้ ครับด้านนี้หลังจากนะครับใส่บาตรพระคุณเจ้าเรียบร้อยแล้วก็ตามอัธยาศัยนะครับเดี๋ยวเราจะ รับพรอีกครั้งหนึ่งนะครับรับพรจากพระสงฆ์ครับ พรจากพระสงฆ์เพื่อเป็นสิริมงคลอีกช่วงเช้าของวันนี้ในช่วงเช้าของวันนี้นะครับ คณะกรรมการบ้านเราเนาะ เอาซึ่งว่าเต็มแหละพูดแหละ เต็มเนาะ ครับด้านนี้ถ้าหากว่าคณะสถาบันเฮาถ้าเรียบร้อยแล้วก็ทยอยกันนะครับเข้ามาเนาะและนั่งที่เดิม ถวายพระสงฆ์ ครับเชิญครับ ภาคกรุงเทพครับ ครับเป็นตัวแทนถวาย ครับรูปที่สี่ครับ
ครับ ตลอดถึงคณะผู้ร่วมบุญทุกท่าน ในตอนเช้าวันนี้ก็เป็นเช้าที่สดใสและเต็มไปด้วยบุญกุศล ซึ่งในเมื่อวานที่ผ่านมาตลอดทั้งคืนในวันนี้ แต่เราก็ได้ทำพิธีอันเป็นมังคลมงคล เกือบจะเสร็จสมบูรณ์แล้วตั้งแต่ตอนกลางคืนที่ผ่านมา ซึ่งในตอนกลางคืนคณะผู้ร่วมบุญส่วนหนึ่งก็กลับไปพักส่วนหนึ่งก็ร่วมอยู่ด้วยกันอีกส่วนหนึ่งก็พักอยู่ที่วัด แล้วก็พ่ออุ้ยแม่อุ้ยสตาท่านทั้งหลายในบ้านเฮาส่วนหนึ่งก็อยู่ที่วัด อีกส่วนหนึ่งก็ทักทอผ้าในอีกส่วนหนึ่งก็อยู่จนดึกนะจนทนบ่ไหวก็กลับไปพักผ่อน นะซึ่งสร้างความปลาบปลื้มแล้วก็สร้างความ ยินดีนะครับ แขกที่เดินทางมาจากกรุงเทพ ฉะนั้นคืนที่ผ่านมาต่างผู้ต่างท่านต่างก็ไม่ได้รับนะเพราะว่าอาตมาเองเลยศรัทธาญาติโยม นะก็ได้ทำพิธีตลอดกับทั้งคืน ทำพิธี ตรงนี้เสร็จ นะก็จะได้ รับประทานอาหารนะพอรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ ทำพิธีแห่จุลกฐินจากนั้นก็ถวาย วันนี้ก็คือเมื่อแต่คืนที่ผ่านมาก็ได้ทำเข้ามา
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปตุสังกปา ยันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสั
เว วั สันตุสัพพะโร
พ
โค
วินาศตุมาเตภวัน
วัน
ตรายโย สุขี ทีขายุโก
ภวะ
สัพพิติโย วิวัชชัน
ตุสัพ
พะโร โค วินาศตุมา
เต
ภวันวันตรายโย สุขี ทีฆายุโก ภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัน ติอายุวันโน สุขัง
หลังจากที่พิธีการทางศาสนาคือการทำพิธี ทำบุญตักบาตรข้าวเหนียว ในช่วงเช้า ของวันที่ 12 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2555 นะครับได้สิ้นสุดลง เช้านี้ก็มี พิธีการอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับคือการโปรยทาน ซึ่งการโปรยทานนั้นนะครับหมายถึงการสละเงินทองทรัพย์สมบัติ เป็นทานแก่ผู้อื่น โดยไม่หวังผลตอบแทน การโปรยทานถือว่าเป็นการทำทานบารมีให้แก่ตน เพราะมนุษย์เรา ควรจะสร้างทั้งบุญและทานควบคู่กันไป
ยายนั่นผมนั่งได้กินเองแล้วก็ยายน่ะเอาไป
ใครโชคดีแล้วบ้างมีเปล่า มีแล้ว เอารางวัลมาดูรางวัลมาดู หมดหรือยัง หมดแล้วนะเด็กๆมา เอาหลังเอา ไหนยังไม่ได้เด็กคนไหนยังไม่ได้ เด็กคนไหนยังไม่ได้ ไม่มี อ้าวรอบหนึ่ง รอบหนึ่ง รอบหนึ่ง
ไหนลุงดูหน่อย ฮัลโหล ถือไว้ ใครได้รางวัลมาทางนี้โอ้โห ยืนรอไว้ลูก
100ก่อนขอ100ก่อน
เอาใบใส่ไว้
เข้าแถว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  เข้าไปก่อนเข้าไปก่อน
ยายรอเอาเองนะ ยายได้ตังค์ จะเอาไปทิ้งตั้งนั้น
เอาเลย
ไม่รู้อะไร
โอ้
ทีละคนเข้ามา
เข้ามาเดี๋ยวงงเดี๋ยวงง
เข้าแถวเข้าแถว
ยิ้มหน่อยลูกแดดแรงยิ้มหน่อยลูก ยิ้มหน่อยลูก ยิ้ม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  เอา ไม่เอาขอลุง ยิ้มลูก เรียบร้อย
ตั้งแต่ตั้งกันนี่เรากิน
เป็นไงมาม่าสามเข้าไปมาอร่อย
สำหรับอานิสงส์ แห่งการถวาย จุลกฐินนั้น ทำให้เป็นผู้มั่งคั่ง มีทรัพย์สมบัติมาก และประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ทำให้มีจิตใจแช่มชื่น บริสุทธิ์และผ่องใสอยู่เสมอ ทำให้มีจิตใจตั้งมั่น เป็นสมาธิและเข้าถึงธรรมได้โดยง่าย และได้ชื่อว่าเป็นผู้ใช้ทรัพย์สมบัติให้เกิดเป็นกุศลติดตัวไปภพหน้า ได้อย่างเต็มที่ ทำให้เป็นคนรูปงามผิวพรรณงาม เป็นที่รักของบุคคลทั่วไป ทำให้มีชื่อเสียงเกียรติคุณน่ายกย่องสรรเสริญ เป็นที่ตั้งแห่งความศรัทธา น่าเคารพนับถือ ทำให้ผู้นั้นแม้ตายแล้วก็ได้ไปเกิดในโลกสวรรค์ อันนี้ก็เป็น อานิสงส์แห่งการ ทอดถวาย องค์จุลกฐินในครั้งนี้นะครับ
เคยทำบ้างเปล่า เคยทำบ้างเปล่า จริงอ่ะ โรคไข้ ให้ทายเลย เขาใช้เชือกพันก่อน
ก็สบายหมดต้นอย่างเดียวต้น
<laughs>
ไม่เข้าเปลี่ยนคนครับเปลี่ยนไม่เข้าเปลี่ยน
แต่บ้านต่อจากผมให้เลย เข้าแถวสามแถวสาม
ข้างหลังไม่ต้องเดินข้างหลังไม่ต้องเดิน
เดี๋ยว อ้อมที่มาหลังรถ
โดยมายืน
อ้อมที่มาหลังรถ
ข้างหลัง
แล้วที่ตั้งหน้าวิหารอย่างบ่ต้องเอารถไปจอดขวางเด้อ เดี๋ยว
คนไหนไปเลยนะ เจนะเจนะ ถ้าพร้อมแล้วขอกล่าวคำว่าสาธุสามคำดังๆพร้อมกัน สาธุ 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 เชิญเลย